6อีกโอ้ย แมวอะ
รอบ2 ทุ่มลืมกดปาน3อ่ะโอ้โห นี่เลยเนี่ย
หัวเขียวพี่จ๊อบดูดิ
คัมภีร์ หมดอีกมั้ง
คุณชายจ๊อบ
หมดแล้วมั้ง
หน่อยดิ
สักแป๊บนึงหยุดนะพี่
บอกนะบอกนะ
ครับ ตอนนี้70 เปอร์แล้ว
ยังว่าให้เปิดได้30 นาทีก่อน
บอกว่าไปตัวเดียวโอ้ยค้างยากมาก
ข้างแล้วนะ
พี่สต็อปก่อนพี่หยุดก่อน โอเคครับ บอกว่ามีตัวเดียวเนาะเราก็
อะไรเหรอ
ไปพี่สตาร์ทเลยเรา
เฮ้ยไม่มีป๊อปนูเหรอป๊อปนูให้หน่อยดิ
เราอยู่ไหนอะเราอะ
ไม่เห็นเหรอ
พี่อยู่ไหนอะ
อ๋อ มองไม่เห็นใช่ไหม
หิวเลยนะหิวเลยนะ
อยู่เลยพี่อยู่เลย
ยังไม่ได้เก๊กเลยอ่ะ
อ้าว
รีรีพี่ทั้งนั้นรีรีเก๊ก
ใช่แก้ยังไม่ได้เลย
ได้กันไหม
ได้พี่ กดหมดแล้ว แล้วพี่จ๊อบเรา ค้างแล้วด้วย เฮ้ยทำไมสหายไม่มา
มาแล้ว
ไปปั้นแรกก่อนนะทุกคน
ลมแรงเล็กน้อยแล้วไฟดับ
ไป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 ปั้นแรกเลย
อ้าวเชี่ย
ฟ้าว้าวุ่นอีกเนี่ย
ค้างเฉยเมื่อกี้
ยิงหันดิ
ค้างอยู่ดีก็ค้างเฉย
เจ็ดเฟด
ฮันมันเล่นผมก่อนเลยวะ
เฮ้ยหายไปไหนหมดวะ
พี่มันมาเอาผมละ
โอ้เลือด 33,000ได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยไอ้สัตว์ ลูกแก้วกูหายมา หายหมดได้ไงวะ เดี๋ยวธนูล้วงบ้านเขา
โอ้โดนอะไรอ่ะโอ้ธนูนี่ต้องตีก่อนเพื่อนเลยนะธนูอ่ะ
เอาแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ไหวนะธนูนี่
เฮ้ย บ้านเราไม่แตกว่ะ
อืม อะไรวะ
หันแม่งสองตัวเนี่ยมันเป็นหาอะไรวะ
เออเออเอาปั้นก่อน
ยิงรถเลยยิงรถให้ไวเลยหันอ่ะ
ไม่กินฟัก
ไม่แตก
45,000
โลไม่ทัน
โอ้ธนูไหมลูกธนูโห สุดจริง
เอ้ย เอสซีนี่อะไรวะเนี่ย เข้าบ้านได้ป่ะมีใครเข้าบ้านไหม
บ้านใคร
คืนเสียง
มีเปล่า เข้า
โอ้โห คลื่นเสียงออกแต่ไม่ตาย
บ้านมันมีคนอยู่วะ
เฮ้ยไม่ตีอีกแล้วเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้
แซกหมออยู่ในบ้านซ้ายมือนะ
ครับครับ
อยู่ตรงกำแพงอ่ะ
ไปบง
ยืนตรงบันไดยืนตรงบันไดก็ได้ข้างแล้ว
บ้าน
ติดตามไปแล้วตายกันตายกันบานเลย
โอ้ย ทำไมมันมีปิง
ปั้นปั้นปั้นธนูธนู
เออ
คลื่นเสียง35,000ไม่กินฟัก
พี่เรา
31,000
การหันให้หน่อยดิพี่ damage มันออกเร็วจัดเลย
ตีปั้นตีปั้นตีปั้นดาบมาดาบมาพี่ดาบพี่ดาบ
ปั้นปั้น สวยครับ
สวยสวย
หันอีกแล้วพี่โอ้โหเวนเอ้ย
หัน
โอ้ยโดนล็อกนานจังวะ
มามองสักไกล
เหี้ย
เอาใครตีวะธนูยิงฟรีวะ
เลยแจ็ค
ต้องจัดธนูก่อนเลยอะ
ต้องออก
โอ้โหพี่ดูดิยังล็อกยันบ้านอ่ะขยับไม่ได้เลยตอนเนี้ย
เฮ้ยอะไรวะ ตี67,000ไม่ตาย บ้าเปล่า
ข้างไม่ขึ้นเลย
ไม่กินฟักอ่ะ
เอ้าอะไรวะ
อ่ะชิบหายละเกมคุณภาพอีกแล้วกูค้าง
70,000
ขยับเดินไม่ได้พี่เรียบร้อย
เอาววอเป็นไรเนี่ย
อืมเป็นไหม
ค้างเหมือนกัน
เออพี่ผมก็เป็น
เกือบหลุดไปแล้วเมื่อกี้
เดินไม่ได้เดินไม่ได้อีกอ้าวเรียบร้อย
โอ้โห
ร้อยเรียบร้อยแล้ว
ไม่ข้างเลยเหรอพี่เอ้ย
ทำอะไรไม่ได้แล้วนะพี่ค้าง
แซกไปยืนตรงบันไดก็ได้เนี่ยอยู่ข้างๆหมอไหนปะ
พี่เดินไม่ได้นะแซค
เวียนแล้ว
ครับ
เออเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้ผมก็ค้างไปพักใหญ่อะพี่
เอออะไรวะ
38,000ไม่ตายวะธนูยิงฟรีวะ ต้องเอาธนูก่อน ตีดาบไม่ตายเลย มันหน้าปั้นอะ
เออ
คลื่นเสียง
ผมรอข้างโอ้
โอ้โห
เออทำอะไรไม่ได้แล้วพี่เรียบร้อยแล้ว
กำ
อืมค้าง
ไอ้เชี่ยแม่ง
มันเป็นที่อะไรวะกู
เอามันไม่หลุดเหรอ
ชี้หัวมันนี่
เออ เป็นเหี้ยอะไรวะเกมเนี่ยโอ
มองชี้หัวหน่อยจะยิงไอ้นี่
้ เนี่ยเดินไม่ได้พี่เรียบร้อย
เอาทำไมมันค้างอ่ะ
มืดเลย
เออค้างวะเป็นวะ
กระตุกว่ะ
เหมือนกันพี่
เออเรียบร้อยพี่
แสดงว่าบ้านผมฝนตกเลยกระตุกยันที่นู่นไง
อ้าว
เออเรียบร้อยเออ ยิงเลย
ฟ้าร้องนะบ้านผม
เหี้ย โอ้ เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้
เอ้า คุณภาพวอคุณภาพเกมคุณภาพ
อ่านค้างหมดพี่ผมก็ค้าง
พี่มันขึ้นมา โอ้โหพี่นิดเดียวจะข้าม
ไม่กินฟัก 50,000
พี่ครับเกิดหมอให้หน่อยอีกนิดเดียว
แป๊บนึงนะแซค
เออเรียบร้อยไอ้เหี้ยเย็ดเป็ดกูกดยามาทำไมวะเนี่ย
แซคอยู่ตรงไหนอะ
พี่เกิดบ้าน
ซ้ายมือนะ
5,000 5,000 7,000
เกิดบ้านเลยพี่เกิดบ้านเลย
ซ้ายมือซ้ายมือ
ไอ้ฮันมันเข้าไปเตะเอาเตะเอาอยู่นั่นน่ะ
อมหมอน
เกิดบ้านเลย
มาแล้ว ลง
เฮ้ยดับเข้าบ้านดับเข้าบ้านโอ้โหเลือดไม่ปั๊มว่ะ
บ้านแล้วอุ้ย มาแล้ว เลยว่ะ เนี่ย
โดนอะไรวะ
โวยเอ้ย
โอ้ในบ้านเพียบเลย
พี่ดูดิ
วัยรุ่น
หาอะไรนี่
ในบ้านเพียบเลยอ่ะ คลื่น
พันเหรอ
พี่สิบพี่
เสียง 40,000
นี่จ็อบฟาดไป30,000ยังไม่ตายมันอ่ะ
พี่ฮิวให้หน่อยได้ไหมนิดเดียวเองเนี่ย
อ่ะผมเด้งออกแล้วพี่เรียบร้อยผม เรียบร้อยเด้งออกแล้วก็เดินไม่ได้ด้วย
พี่ผม หาหมอก่อน
อยู่ในบ้านในบ้าน
เออ
ฮิวเลยพี่ฮิวเลยฮิวเลย
ให้มันได้อย่างนี้ดิเกมหัวควยเหี้ยคุณภาพ ต้องตีนเนี่ยกับตังเนี่ยเหี้ย
โอ้โหไม่ขึ้นเลยว่ะพี่หลอดอันนี้เราไม่ขึ้นเลยอ่ะ
มันรอข้างอยู่มันรอข้างอยู่โอ้โห เรียบร้อยกู
อืมจบแล้วพี่
เฮ้ยเกิดมาตายเลยว่ะ
ชี้หัวเลย
ในบ้านมีคนไหม
ไม่พี่อยู่ข้างนอกหมดเลย
ไม่หมายถึงมีคนบุกบ้านเราปะ
ไม่พี่ แตกหมดแล้วเห็นปะ
โอเคไป
หน้า ผมอยู่หน้าบ้านเลยพี่หน้าบ้านหน้าบ้าน มาหน้าบ้านมาหน้าบ้านพี่ เอาหันเอาหัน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 
สวย มัดมัด
สวย
พี่ไม่กินฟักวางโอ้โห
กินฟักแพ็ค 31,000
รีบรถเลยจะเจอหันรีบรถเลย รถช้าไป
ถ้ารถช้ามันเหมือนจะแบบมิดตลอดเลยนะพี่
เออหันรีบรถเลยแล้วก็แตก
วิ่งมายังไม่ถึงธนูเลยตาย
คลื่นเสียง46,000คลื่นเสียงโอ้โห คลื่นเสียงโอ้โห สวย
ทำไมมันอืดจังอ่ะ
ไปนั่นแหละแค่หน้าบันไดนี่แหละแซกมันทำอะไรไม่ได้หรอก
ทำไมมันอืดจังอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยอืดแท้
อ้าวเป็นเหี้ยเลย
แดกหาอะไรมาวะ ปั้นพี่ปั้น
ดาบมาดาบมา
คะแนนเรา
ถ้าดาบมีพิษอะพี่ยังไงก็หวาน
ตีปั้นดีกว่า
มัดมัดมัด
แซกยิงปั้นนี่แหละ
ผมตีปั้นแล้วพี่
คิดจะไม่ตายว่ะโดน
โอ้โห
ไม่
ธนู
มาแล้วมาแล้ว
ตาย
เป็นไรหรอกตัวนี้ไม่เป็นไรนินตัวนี้ไม่เป็นไร
เรียบร้อย
อ้าว เคาะได้อยู่เลย
ไม่ไหวว่ะพี่
เดี๋ยวฝนตกเหี้ยตอนนี้มันภาษาได้ที่เวลดีละ
คลื่นเสียง
มันต้องมีคนกันหน่อยอะ
เซ็งไปเหี้ย
ดาบเข้าบ้านแล้วอะพี่
โอ้
คิดแล้วดาบอ่ะ
โดนดาบตีว่ะ
42,000มึงไม่แตกโอ้โหมึงก็เกินไป
เฮ้ยไอ้ช็อกเก็บหมดเลยไอ้ช็อกอ่ะตึงจัดอ่ะ คิดไม่โคตรแรงอ่ะ
คลื่นเสียง60,000ตายไปสิดาบก็ดาบเถอะ อะไรวะไม่ตีอะไรวะ
พี่เอ้ยปั้นหน่อยเพื่อนปั้นหน่อย
เอกเป็นปะ
พี่ดูดิมันเดินมันวิ่งเล่นอยู่พี่ดูดิ
ใคร
นี่ไงกระบี่ตัวนี้เนี่ย ไม่ตีปั้น เลยอะ
เก็ตฉีบมาเก็ตฉีบมา
โอ้โหค้างอีกแก
เป็นไงแจ็คก็เป็น
โอ้โห
เกมหาอะไรนี่พี่
เออเรียบร้อยแจ็ค
โอ้ตายไปเถอะตายไปเถอะตายไปเถอะมึงกระตุกเงี้ย
เป็นที่เซิร์ฟปะ
โอ้ ผมว่าเป็นที่เซิร์ฟพี่
เกมอะไรอะเกมอะไรเนี่ยเราเล่นเกมอะไรอยู่อะดูดิ
ไอ้ฆ่ากูวะ มันฆ่าจากไหนวะ
49,000โอ้พี่เอ้ย โอ้
ช่วงบ้านมาหน่อยนะมันข้างอยู่ในบ้านเต็มเลย แล้วมันก็จะออกมาเก็บเราทีละคนทีละคนทีละคน
เป็นอะไรวะโอ้เกมหัวควยจริง
แจ็คมึงแดดกลับหลังทำไม
มันกระตุกพี่ โคตรเน่าอะเกมหาเลย ผมไม่เข้าใจเลย ต้องมารอข้างอีก 8 ชั่วโมงโอ้โหไม่ไหว
โอ้โห
เอาสหายด้วยเอาสหายด้วยสหายหมดเออ
หมื่นกว่า
จบก่อนพอดีพี่5 ทีอะ
พวกเรามันต้อง เข้าบ้านเป็นทีมด้วยนะ ถ้าเข้าไปทีละตัวมันจะตายเอา
ยิงสั้นเลยแซค
ไม่ต้องรอแม่งละ
เออเนี่ยเห็นไหมมาแล้ว เออ
อ้าวไม่ยิงอ่ะ
เอ้ามันอะไรของมันนะมันเป็นอะไรของมันอีกแก มันเป็นอะไรของมันอ่ะพี่
โอ
กด้ยิงก็ไม่ยิงกดหัวก็ไม่ได้
ดาบก็สะท้อนดีจังเลย
ดูเขาไปยืนคุยกันอ่ะดูดิ เป็นเพราะเน็ตผมมันดูได้เน็ตไม่ใช่เหรอ
15,000ตายไปสิ คูณเสียง 50,000 30,000ไม่กินฟัก
เออมิโกะป่วนเลยนั่น ทำอะไรไม่ได้หรอกถ้าโดนมิโกะ
อักเกสซีฟ
เอ้ยทำไมปั้นมีสองตัววะ
ชี้หัวมันเลยครับ
ชี้มาแล้วพี่
มันไม่กดคลิกนะ
ช่วยคอยแน่
เฮ้ยนี่
ช่วยคอยแน่
ชี้หัว
แจ็คโดนหมายหัวแล้วนั่นว่าแล้ว
24,000
ทีมเราขาดเยอะเลยพี่ หมอนี่สำคัญจัด
นินเข้าบ้านนินเข้าบ้านนินเข้าบ้าน โอ้โห
หาหมอก่อน
มาโคบสติกเกอร์ตลอดเลยคนเนี้ย
อืม ต้องอ้วกอย่างเดียว
เดินออกไปไม่ดูตามาตาเรือ
อุ้ย
เขายิงธนูใส่หน้าผากเรียบร้อยเลย
<laughs>
<laughs>
ปึ้งนอนปะไม่นอน
ไปไหนอะพี่ มันไปป่าไผ่แล้วไอ้สันนั่นน่ะ
นอนก็ออกมา
โอ้ยเอาแล้วว้าวุ่นละ
พี่มาพิษให้ผมทีผมตีมันไม่ตายแล้วเนี่ย ตายแล้วผมอะ
บ้านมาแล้วเลย
อืม
แกงพิษไปไหนหมดวะ
อยู่บ้านมันเต็มเลยฝ่ายมารอ่ะ
มันพวกนั้นมันเน้นฆ่าเว้ย
ต้องไปตามมันหรอกพวกนั้นนะ
เออข้างอะไรก็ไม่มีเลยตอนเนี้ย
ไปยิงหมอเลยแซกไป
ไปหาไหน
ไปยิงหมอเลยเออนั่นน่ะ ปึ้ง ปึ้ง ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม ตายสี่ ตายเออตาย อีกตัวหนึ่ง ตายห้า ติ้ว
อ้าวใครวิ่งหนีนะ
ยิงแม่ง9,000พี่ดูดิไม่ข้างอ่ะ3,000
<laughs>
เฮ้ยเหี้ย
<laughs>
หัวจะปวด
ยิงมันธนูบวก
ไม่กินฟักไม่
มึงไปไหน
สี่เลย
กินฟักกลัวดิแซกนั่นแหละไม่กินฟักอ่ะเดี๋ยวนะวิ่งกลับมาแล้วเดี๋ยววิ่งกลับมาแล้วนั่นกูว่าแล้ว
มึงไปไหน ต้องยอมมันพี่เราไม่มีข้างจริงถ้ามีข้างมันก็
แล้ว
ล้มหมดอ่ะ
ก็ยิงหมัดตายก็สะใจอยู่ ไอ้ไม่ได้เก็บรถเลยเฮียแม่งฝนตกแหละ
เอ้าไอเดี๋ยวนะไอคนเดี๋ยวนะมีคนเข้ามาในดิสเราวิกตอรี่เดย์นี่คือเล่นตัวอะไรเหรอ
หันปะพี่หันปะ
โอ้อะไรวะเนี่ยทำไมมันไม่ตีวะ
เข้าไป
เออตายละหนึ่งตัว ปานออกพบว่าตายอะแซกยิงอีก
โอ้จะยิงยังไงพี่เอ้ย
ปิ้ว
มานี่เราจัดให้ดาบใช่ไหมดาบใช่ไหม
เฮ้ยแทงไกลยังวะ
มันไม่ไหวแบบพี่มันไม่แดงด้วยอ่ะ
ไอสหายก็หมดแล้วน่ะไปรอข้างเลย
อืม รอข้างมันเล่นดุนเหลือ1 นาทีแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งคลิปรายงาน GM ก่อน รับผิดชอบเลย
อืม
ไอ้ห่าแม่ง กดยาเยอะ
เฮ้ยฮันกวางตัวนี้แม่งอยู่ในบ้านวะ
ทำหมอเลยแซกนาทีสุดท้ายแล้ว
เอากูให้มันตายเอากูให้มันตาย
ล้มหนึ่งตัวสิไม่ล้มสักตัวเลย
นั่นน่ะหมอตายอยู่พี่ฆ่าหมออยู่
เหี้ยเหรอ
แล้วไอ้แม็กมันมา ตีบวกเกาะอะไรวะเนี่ย11หลายรอบแล้วนั่น
มันไม่มีแดงเลยพี่ผมนับได้เลยว่าแดงเราเนี่ยมัน
หนองมันยิงไม่แรงหรือไงวะ
ไม่รู้ แดงเรานี่ผมแดงมา2 ทีอะแค่นั้นอะ ดูกระสุนมันตายไปแล้ว เล่นไม่ได้เลย
ใช่กี่ตัว
안녕히 가세요. 다음에 봐요.